ท่านผู้ชมครับ ผมจะมาหาก้อนหินครับ นี่ริมห้วยครับ ผมจะมาหาก้อนหินเพื่อจะเอาไปย่างครับ ไปย่างเนื้อครับ อย่าหาก้อนหินแต่บางๆ นะครับ นี่คงบ่ได้ ก้อนนี้มันแผ่นน้อยไปครับ คงจะหาแผ่นใหญ่ๆ ครับ ตอนนี้เอาไปก่อนครับ มันบางครับ อ่ะ เดี๋ยวใหม่ๆ ตาไปก่อนครับ อ่ะ แผ่นนี้ครับ เพื่อจะเอาไปทำเป๋นกระทะนะครับ ผมก็ได้แผ่นใหญ่ๆ ครับ แผ่นใหญ่ๆ ประมาณสักพวกจานนี่ครับ นี่มันหนาครับ ความฮ้อนไปบ่ถึง ต้องหาบางๆ ตอนนี้มีแต่ก้อนใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ก้อนใหญ่เอาไปบ่ไหวครับ หนักครับ โอ้โห เข้าไปป่าลึกมากครับ เข้าไปใน โอ้โห ลำบากมากครับ ตอนนี้แถวนี้ก็หาบ่ได้ครับ มีแต่บางๆ แผ่นน้อยๆ ครับ อ่ะ ลองเดินเข้าทางในครับ พอนั้นเข้าไปในปุ้นจะมีก่อครับ มันเข้ายากครับท่านผู้ชม อ่ะ คงจะ อันนี้จะไหวครับนี่ แบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็เอาไว้พิจารณาก่อนครับ วางนี่ก็ไกลๆ ทางเดินเดี๋ยวก็ไม่เอาครับ ก่อนนี้ นี่ครับ ที่พออดีมันบางๆ ครับ หายากนะครับ บางๆ นี่นะ ช่วงนี้หนาทั้งนั้นเลยครับ นี่ไงครับ อันนี้ใจ๊ได้แต่มันหนานะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ความหนาเป๋น นี่โอเคแล้วครับ หน้ากว้างนี่โอเคแล้วครับ แต่มันหนาครับ อ่ะ เข้าไปแหมกำครับ แหม หายากครับ หายากแต๊ๆ หายากหลายๆ นี่บ่ได้ครับ เอาเท้าเข้างัดก็บ่ได้เลย เข้าไปป่าลึกติ๊กครับ โอ้ หายากแล้วครับท่านผู้ชม ยิ่งเดินไปก็ลึกไปครับ โอ้โห นู่นๆ ครับ ไก๋ลิบหลีแล้ว มาเดินประมาณ 50 เมตรแล้วครับ หายาก หายากครับ นี่ได้ก่อครับ บ่ได้แหม มันแผ่นน้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่บางในแผ่นน้อยนะครับ นี่บางที่สุดที่ผมเห็นหันมานี่นะครับ เอาไปพิจารณาครับ เอาวางข้างตังนี่ครับ วางใกล้ๆ ครับ ไม่สุดอาจสุดอานจะบ่ฮู้ครับ วางข้างก่อนเนาะ เดินไปแหมกำ ไปแหมสักกำ บ่มีก็คงจะปิ๊กแล้วครับ นี่ผมเข้ามาในป่าเนี่ยก็ประมาณ 100 เมตรแล้วครับ โอ้ ต๋าก็ผ่อไปครับ หักกิ่งไม้หมายไว้ <laughs> แต่ริมห้วยจะใดก็บ่หลงทางครับ เพราะว่าจะใดเฮาก็เดินไปปิ๊กไปต๋ามลำห้วยเหมือนเดิม นี่น้ำห้วยนี่ก็น้ำขังอยู่ โอ้โห มะผาก้อนใหญ่มากครับนี่ครับ น้ำยังขังอยู่ครับ นกหนูหูปีกจะมากิ๋นนี่นะครับ น้ำแบบนี้นะครับ บ่มีนะครับ มันตึงบ่มีแต๊ๆ ครับ เข้าไปก็ต้องใจ๊เวลาแหมประมาณหลายร้อยเมตรก็ครับ กว่าจะได้ครับ นี่ก็แผ่นใหญ่เกินนะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ก็แผ่นใหญ่เหลือเกินนะครับ นี่ก็โอเคนะครับ แต่มันใหญ่ครับผมว่า ใหญ่เกิน หายากนะครับท่านผู้ชม เข้าไปลึกแกะก็บ่ไหวครับ เพราะว่าเราก็ทิ้งวัสดุอุปกรณ์ไว้ด้านหลัง นี่ครับ ยังหนาขนาดนี้ครับ อันนี้ถือว่าปิ้งจิ๊นได้บ่หลายนะครับ ถ้าแบบนี้บางๆ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าความกว้างสักหน่อยโอเคนะ หายากเลยครับท่านผู้ชม ต้องใช้เวลาเยอะแล้วครับ กว่าที่จะมาปะของสวยๆ งามๆ นะครับ ที่เขาจะนำไปใจ๊นะครับ ผมหันนี่ก็นี่แต่โอเคที่สุดแล้วครับ นี่บางที่สุดแล้วครับ เอาไปฮองจิ๊นได้บ่หลาย แต่นี่ผมมันหนาล้ำนะครับ ตัวนี้นะ งามมันงาม อย่าไปเยียะหยังครับแนวนี้ครับผม ท่านผู้ชม ใหญ่จะใหญ่แต่ละครับ อย่าไปวางอย่างยังครับนี่ ไปประดับเล่นๆ นั่นกันเนาะ อย่างนี้มันงามนะครับ งามแต่ใหญ่เนี่ย ผมตึงบ่เปิงใจ๋ตัวนี้ครับ มันหนาครับ ความฮ้อนเข้าไปบ่ถึงครับ เวลานั้นตัวนี้โอเค ความฮ้อนถึงอยู่ครับนี่ จิ๊นเอาล่างๆ ดีๆ ครับ มันเป็นผาอย่างป่าสาทรายครับ แต่ล่างดีๆ น่าจะโอเคนะเนาะ น่าจะสำเร็จนะเนาะ หายากครับ นี่ก้อนหินใหญ่เบ้อเร่อครับท่านผู้ชม ป่าลึกครับ นี่ป่าแถวนี้จะ ด้านปื้นก็จะมีมะผาเยอะๆ เนี่ยครับ ด้านบนก็มีอัน นี่ครับ ดินเห็นน้อยเดียวครับ ประมาณดินประมาณสักเมตร 50 เซนบางตี้ครับ ส่วนใหญ่ตังปื้นจะเป็นหมากหินทั้งหมดนะครับ อ่ะ ผม อันนี้มันใหญ่ล้ำครับ ปะใหญ่ยังบ่ได้ ผมเอาไปแล้วครับ วันหลังจะเอาไปเล่นๆ อย่างไรสักอย่างเนี่ย บ่ว่ากันนะครับ แต่ขออันนี้ก่อนครับ อันนี้แหละครับ ดีที่สุดแล้วครับ ผมว่านะ ไปกินสักได้สักประมาณสักชิ้นสองชิ้นก็โอเคนะครับ อ่ะครับ เอาออกกันไปก่อนครับ เดี๋ยวแผ่นใหญ่นั้นเดี๋ยวผมก่อยมาเอาทีหลัง เอาไปเล่นครับ ใหญ่ล้ำครับ นี่ก็มาแล้วครับ เจ๊ตี๋นครับ อ๋อ นี่ก็บ่ไหวเนี่ย หนาครับ มันหนา หนาล้ำก็บ่ได้ครับ ความฮ้อนไปบ่ถึง อึ๊บ เดินกั๋นออกไปแล้วครับ มาหาก้อนหินเพื่อไปทำจาน <laughs> นี่ก็บอกโอเค ตั๋วนี้ครับ โอเคสุดครับ ผมว่าเนี่ยนะ เนี่ย ใหญ่แล้วครับ เดินกั๋นออกไปครับ พาท่านผู้ชมมาเดินป่าครับ พาท่านผู้ชมมาเดินป่าครับ เดินบนโขดหินครับ ด้านนู้นครับ ค่อยๆ เดินครับ โอ้โห ใส่รองเท้าบูทมา โอ้ ค่อยๆ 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 เดี๋ยวล้มครับ ผมปวดเข่าแล้วครับท่านผู้ชม ก้อนหินแบบนี้ อันนี้ที่ผมว่ามันแบบนี้ก็หนาเกินไป ใช้ไม่ได้ครับ หนาเกินไป คงไม่เอาครับ แต่ชิ้นนี้ก็โอเคนะ ล้างเอา โอ้โห ไม่ได้เอามีดมาด้วยครับ น่าจะฟันทางไปครับ มุด เอามุด มุด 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 มุดไป ค่อยๆ เดิน ทางนี้ไม่ได้ครับ มันเป็นหนาม ป่าหนาม โอ้ย โขดหิน ริมห้วยไม่มีน้ำครับ น่าจะเป็น ถ้าฝนตกนะครับ ถ้าจะมีน้ำ ฝนไม่ตกก็ไม่มี นี่ก้อนนี้ ก้อนนี้บางที่สุดนะครับ เอาไปครับ เอาไปสามชิ้นก็แล้วกัน ไปเล่นดู เอาอันไหนดีก็อันนั้นนะครับ โอ้ย เราจะล้ม จะล้ม โอ้โห นี่บางที่สุดครับท่านผู้ชม นี่บางที่สุด นี่ครับ นี่ครับ บางแค่ไม่ถึงนิ้วครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะเวิร์กกว่านะครับ เอาไปสามชิ้นครับ พอ ที่บางๆ ออกไปเลยครับ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยจังจัง เหนื่อยจังจัง เหนื่อยจังเลย อ้าย โขดหิน มีแต่หินครับ ไอ้ก้อนใหญ่ผมคงไม่ไปเอาแล้วครับ ไม่รู้จะมาทำอะไร โอ้ย เอาละครับ การเข้าไปป่าเพื่อเอาก้อนหินมาทำเป็นที่ย่างนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ มาถึงที่ไม้เราตันแล้วครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ